สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Indio Cookie Run Channel YouTube ที่เจาะลึกถึงเนื้อเรื่อง Cookie Run และสาระที่น่าสนใจ ขอสารภาพตามตรงเลยนะครับว่าแอดยังอินกับเนื้อเรื่องล่าสุดอย่าง Legend of the Red Dragon อยู่เลย คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยแอดได้สรุปเนื้อเรื่องไปแล้ว เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็อย่าลืมกดเข้าไปดูกันให้จบนะครับ สำหรับหัวข้อของวิดีโอนี้แอดจะมาส่องและเจาะเรื่องราวนี้กัน ว่าในแต่ละจุดของเนื้อเรื่องเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ หรือพอจะเชื่อมโยงนู่นนี่นั่นได้บ้าง ต้องบอกก่อนว่ามีอยู่เยอะมากๆเลยเกือบ 30-40 เรื่องเลยทีเดียว แต่ในวิดีโอนี้แอดได้คัดสิ่งที่แอดสนใจออกมาใส่ในวิดีโอนี้ทั้งหมด 20 จุดสังเกต ซึ่งทาง 20 จุดสังเกตนี้ก็เรียงลำดับตาม chapter ของวิดีโอก่อนหน้านี้ ที่แอดได้แบ่งสรุปเนื้อเรื่องออกเป็น 13 chapter เอาล่ะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เตรียมอาวุธชุดเกราะเสบียงให้พร้อม แล้วออกเดินทางไปยัง Dragon City CookieRun Explore 20 สิ่งที่น่าสนใจจากเรื่องราว Legends of the Red Dragon จุดสังเกตที่ 1 คุกกี้เซนลิลลี่ จุดสังเกตนี้เนี่ยเกิดขึ้นใน chapter ที่ 1 ครับ เรื่องราวเปิดฉากขึ้นมาในสวนลึกของหุบเขามังกร มีคุกกี้ที่คล้ายกับดอกไม้สีขาว นางได้ทำสัญญาด้วยวัจนะมังกรกับมังกรแดงในตำนาน ซึ่งจะให้นอนดูยืนดูตีลังกาดู ยังไงนี่ก็คือคุกกี้เซนลิลลี่ครับหนึ่งใน 5 วีรชน ผู้ตามหาหนทางการสร้างคุกกี้ที่ไม่มีวันแตกหัก แม้ในเรื่องราวจะเรียกนางว่าคุกกี้ที่คล้ายกับดอกไม้สีขาว แต่จากน้ำเสียง ภาพคุกกี้ และภาพดอกไม้ใต้ภูเขาไฟ นี่ก็คือคุกกี้เซลิลี่ผู้สงบเงียบที่ได้มาขอภาษามังกรกับมังกรแดงตัวนี้ โดยที่จากเรื่องราวใน chapter ต่อๆมา ก็จะได้ใจความว่ามังกรแดงอีกตัวที่ปรากฏออกมาจากหุบเขามังกร ที่ไม่ใช่ดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรเนี่ย ไอ้เจ้ามังกรเก๊ตัวนั้นมันโผล่ออกมาเมื่อ 100 ปีก่อน นั่นจึงเท่ากับว่าเหตุการณ์ของคุกกี้เซลิลี่นี้เกิดขึ้นก่อนสงครามแป้งทมิฬซะด้วยซ้ำตั้งแต่ตอนที่ท่านพิทยายังอยู่รังตัวเองเลย เรื่องราวพันธสัญญาระหว่างคุกกี้และมังกรจึงเก่าแก่มากๆ เห็นได้จากภาพ artwork แบบจารึกผนัง และการเล่าโดยเสียงของคุกกี้ชลา จุดสังเกตที่ 2 มังกรแดง เมื่อกี้เราพูดถึงคุกกี้เซลิลี่กันไปแล้ว ต่อมาเรามาพูดถึงมังกรแดงเจ้าแห่งหุบเขามังกรกันบ้างครับ มังกรตัวนี้ในเรื่องราวเนี่ยนั่นก็คือดราก้อนคุกกี้แก้วมังกร มังกรผลไม้เขตร้อนผู้หลงใหลการต่อสู้เป็นที่สุด ต้องบอกกันก่อนว่าเมื่อแอดพูดคำว่ามังกรสีแดงเนี่ยมันเป็นคำที่มีความหมายกว้างมากๆเพราะมังกรแดงที่ดูทรงพลังนี้มีปรากฏมาในเนื้อเรื่องจักรวาลเกมคุกกี้รันหลายตัวมากพอสมควร ไล่มาตั้งแต่ราชามังกรแดงจาก CookieRun Sweet Escape Adventure ตื่นขึ้นมาจากภูเขาไฟที่สูงที่สุดแห่งหุบเขามังกรแล้วแผดเผาโลกคุกกี้ให้อยู่ในเปลวเพลิงเดือดร้อนเหล่าคุกกี้ที่ต้องตามหาหัวใจอันอบอุ่นเพื่อปลุกคุกกี้นางฟ้าทะเลมากล่อมให้มันหลับ ซึ่งจากเนื้อเรื่องนั้นเองพอเกม CookieRun Oven Break เพิ่มดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรเข้ามาก็เลยเกิดเป็นคำถามที่ว่าราชามังกรแดงตัวนั้นกับท่านพิทยาเนี่ยเป็นตัวเดียวกันหรือไม่ ทางเกมไม่ได้บอกออกมาตรงๆครับว่ามันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าจะว่ากันจริงๆแล้วเนื้อเรื่องของเกมคุกกี้รันแต่ละเกมนั้นก็ค่อนข้างที่จะแยกไทม์ไลน์กันพอสมควรครับเอาเป็นว่าใครอยากนับว่ามันเป็นตัวเดียวกันเนี่ยก็ไม่ว่ากันครับ และคำว่ามังกรแดงก็ยังไม่หมดแค่นี้ครับเพราะมันยังมีการใช้เรียกมังกรจำพวกหนึ่งในหุบเขามังกรอีกด้วย ซึ่งเป็นการเรียกแบบพหุพจน์ครับประมาณว่าเป็นมังกรที่มีสีแดง แถมในเรื่องราว Legend of the Red Dragon ก็ยังมีมังกรแดงในตำนานโผล่มาอีกโดยมันเป็นมังกรที่เกิดจากพลังเวทมนต์แห่งชีวิตที่ผสมเข้ากับพลังของดราก้อนคุกกี้แก้วมังกร สำหรับข้อมูลสังเกตในส่วนนี้ขอสรุปง่ายๆครับว่าแอดพูดว่าราชามังกรเนี่ยแอดกำลังสื่อถึงไอ้เจ้ามังกรแดงยักษ์จากเกม CookieRun Sweet Escape Adventure แต่ถ้าแอดพูดคำว่าดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรหรือมังกรแดงแอดก็สื่อถึงท่านพิทยาครับ ส่วนถ้าพูดว่าเหล่ามังกรหรือพวกมังกร ก็คือเผ่าพันธุ์มังกรสีแดงในหุบเขามังกร และสุดท้ายก็คือเจ้ามังกรแดงในตำนานที่กำลังอาละวาดอยู่ตอนนี้แอดขอเรียกคำว่ามังกรเกแล้วกันครับ จุดสังเกตที่ 3 วจนะมังกร ยินดีต้อนรับสู่คลาสภาษาไทยโรงเรียนอินโดโยวิทยานุกูลครับคำว่าวจนะมีความหมายว่าถ้อยคำคำพูดหรือเสียงพูดเราจะคุ้นชินกับคำว่าวาจามากกว่าครับ วจนะมังกรเนี่ยจึงมีความหมายว่าคำพูดของมังกรภาษาของมังกรหรือประมาณว่าเป็นถ้อยคำของมังกร ซึ่งทางเกมเนี่ยจะใช้คำว่า Dragon Taunt สำหรับวจนะมังกรนี้ท่านพิทยาได้พูดให้เราฟังหลายคำครับ แต่ละคำก็จะมีความหมายต่างกันออกไปรูปแบบของการเขียนสังเกตได้ว่ามักจะมาในรูปแบบของอักขระซึ่งถูกขีดเขียนไว้ตามกำแพงหรือผนัง เรื่องวจนะมังกรนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆในจักรวาลเกมคุกกี้รันเพราะการมาถึงของเหล่าดราก้อนคุกกี้ในเกม CookieRun Oven Break ก็ไม่ได้มีการพูดถึงภาษาในตำนานนี้เลยและก็ดูเหมือนว่ามันไม่ได้มาจากภาษาที่ใช้ได้จริงบนโลกของเราด้วยครับอารมณ์ก็คล้ายๆกับอักษรรูนที่เป็นรูปแบบของภาษาโบราณที่ต้องอาศัยการตีความครับ จุดสังเกตที่ 4 ความหมายของวจนะมังกร ถัดมาจากข้อที่แล้วเลยครับแล้วในเกมเนี่ยมีวจนะมังกรคำไหนที่พวกเรารู้ความหมายกันบ้าง คำแรกคือคำว่า
틸덴트.
ซึ่งเป็นวัจนะมังกรที่ท่านพิทยาใช้ทำพันธสัญญากับคุกกี้เซนลิลลี่ โดยเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างเรื่องราวของวีรชนทั้ง 5 กับเวทมนต์แห่งชีวิต พร้อมบ่อเกิดแห่งเผ่ามังกร คำคำนี้อ้างอิงจากเพจ Facebook Official ของ Cookie Run Kingdom เขาได้ให้ความหมายไว้เรียบร้อยเลยครับ ว่ามันแปลว่าข้อตกลง การทำสัญญา หรือทำสัญญาประมาณนี้ครับ คำที่ 2 ก็คือ
Indant.
เราไม่เข้าใจความหมายของคำคำนี้ในเนื้อเรื่องครับ แต่มีโพสต์จากเพจ Official ของ Cookie Run Kingdom ทั้งนี้จากเพจเนี่ยมีการเพิ่มมาอีกหนึ่งพยางค์ด้วย นั่นก็คือไอ้เจ้าพยางค์สุดท้าย ทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีความหมายว่าสวัสดี โดยท่านพิทยาได้เอ่ยวจนะมังกรคำนี้ออกมา ตอนที่พบกับรูปปั้นกลางจัตุรัส แน่นอนว่าท่านรู้อยู่แล้วครับ ว่าไข่ที่อยู่บนแท่นนั้นไม่ใช่รูปปั้น แต่ถ้าถามแอดว่าทำไมในเพจเนี่ยมันถึงมีเพิ่มมาคำคำนึง คือทั้งหมดนี้เนี่ยมันแปลว่าสวัสดีใช่ไหม แต่ในเรื่องราวเนี่ยไม่มีพยางค์สุดท้าย มันจะมีความหมายว่าอะไร แอดต้องบอกก่อนว่าจากลักษณะทางภาษาแล้ว วจนะมังกรเนี่ยน่าจะเป็นภาษาที่ทางเกมออกแบบขึ้นมาครับ เห็นได้จากคำคำนี้ที่แทบจะไม่มีการเชื่อมโยงกับภาษาบนโลกของเราเลย ดังนั้นถ้าจะให้แอดเดาเนี่ยการตัดพยางค์หลังออกมันก็คล้ายๆกับคำว่า hello ที่ลดลงมาเป็น hi หรือถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสวัสดีที่ลดลงมาเป็นคำว่าหวัดดี อะไรประมาณนี้เลยแหละครับ ลองจินตนาการกันดู ส่วนวจนะมังกรคำต่อมา อันนี้แอดไม่รู้ว่าควรนับเป็นวจนะมังกรไหม เพราะท่านพิทยาเอ่ยขึ้นมาตอนเจอกับไวเวิร์นบัตเตอร์ครีม ส่วนตัวแอดก็คิดว่ามันเป็นแค่การขู่เฉยๆ จนกระทั่งทางเพจเนี่ยได้แปลความหมายของคำคำนี้ขึ้นมา ว่ามันเป็นวลีครับ มีความหมายว่าน่าขันหรือน่าหัวเราะ เราจึงได้รู้ว่าฉากที่ท่านพิทยาพูดวจนะมังกรกับไวเวิร์นบัตเตอร์ครีม ว่าเหมือนเป็นการเย้ยหยันว่าแบบ เองไม่ใช่มังกรนะเองเป็นไวเวิร์นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ยังมีอีก2คำครับที่ทางเพจได้แปลความหมายให้นั่นก็คือ2คำนี้ครับคำแรกเนี่ยมีความหมายว่าความตายหรือจุดจบ และคำที่2เนี่ยก็จะมีความหมายว่าสิ่งที่ไร้ที่สิ้นสุดหรือเวลา สิ่งที่น่าสนใจจริงๆของเรื่องวจนะมังกรนี้ นั่นก็คือเป็นภาษาที่มังกรใช้คุยกัน ในอนาคตข้างหน้าถ้าซุปเปอร์แย้ทั้ง 4 ตัวเข้าเกม Cookie Run Kingdom เราคงจะได้ศัพท์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกครับคุยกันสนุกเลยทีนี้ จุดสังเกตที่ 5 ชุดเกราะเกล็ดมังกร ใน chapter ที่ 2 ก็จะเป็นบทของคุกกี้โฮลี่เบอรี่เลยครับ แต่ทุกคนเนี่ยจะสังเกตได้ว่าดีไซน์ขององค์เธอนั้นมันดูแปลกไปจากปกติ นั่นเป็นเพราะองค์เธอกำลังใส่ชุดเกราะที่ทำจากเกล็ดของมังกรแบบเต็มยศเลย ในทีแรกเนี่ยแอดก็คิดว่าเกล็ดมังกรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทรงพลังสุดๆไปเลยครับ สังเกตได้จากเรื่องราวของภาคโอเว่นเบรกที่ท่านพิทยามอบเกล็ดของตัวเองเล็กๆ ให้กับคุกกี้หมาล่าไปช่วยเพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับหมู่บ้านของนาง ย้ำว่าเกล็ดเล็กๆนะครับ เห็นได้จากการที่เป็นเกล็ดเล็กๆแค่นี้เนี่ยมันยังมีเวทมนต์ที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านหมาล่าร้อนระอุขึ้นมากันเลยทีเดียว แต่พอมาอยู่ในเรื่องราว Legend of the Red Dragon เราก็จะได้รู้จักกับนักล่ามังกรแห่ง Dragon City ซึ่งพอล่ามังกรได้ก็จะเอาเกล็ดของมันไปขาย จากคำพูดของคุกกี้รอยัลมาการีน เกล็ดมังกรนี้เนี่ยขายได้ราคาดีสุดๆครับ จึงสรุปได้ว่าเกล็ดของมังกรสามารถเอามาทำชุดเกราะ หรือแม้แต่อาวุธยุทโธปกรณ์ได้แบบทั่วไปเลย จุดสังเกตที่ 6 เกล็ดของดราก้อนคุกกี้แก้วมังกร ไม่ใช่แค่คุกกี้โฮลี่เบอรี่ครับที่มีดีไซน์ในเรื่องราวนี้ต่างออกไป เมื่อพวกเขาไปถึงดราก้อนซิตี้ ท่านพิทยาเองก็ต้องปลอมตัวให้เหมือนกับคุกกี้มากที่สุด ตรงจุดนี้จะทำให้เรารู้ว่าส่วนที่เป็นเกล็ดสีแดงของท่านพิทยา มันทำหน้าที่เสมือนเป็นชุดเกราะ ซึ่งเมื่อเป็นชุดเกราะเนี่ยมันก็สามารถที่จะถอดได้ครับ แต่จุดที่แอดสงสัยและก็ใครหลายคนก็สงสัยเหมือนกันเนี่ย นั่นก็คือท่านพิทยาเนี่ยแกซ่อนปีกไว้ตรงไหน ตอนแรกเนี่ยคนเขาก็บอกกันว่าซ่อนไว้ใต้ผ้าคลุม แต่แอดดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีครับ แอดก็เลยสงสัยว่า หรือจริงๆแล้วนอกจากจะถอดเกล็ดได้เนี่ย ท่านยังสามารถถอดปีกได้ด้วย Oh my gosh แต่ทั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นพลังการแปลงกายก็ได้ครับ คล้ายๆกับตอนที่ดราก้อนคุกกี้ลิ้นจี่แปลงร่างเป็นคุกกี้มังคุด ส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่หายไปก็คือดาบคู่รักคู่ใจครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าท่านพิทยาเอาไปเก็บ หรือแค่ผู้พัฒนาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจให้ดีไซน์ตอนปลอมตัวถือดาบในมือครับ แต่ถ้าถามแอดเนี่ยแอดรู้สึกว่าจริงๆแล้วดีไซน์ของท่านเนี่ยถ้าเอาดาบไขว้ไว้ข้างหลังอ่ะเหมือนโล่ของคุกกี้โฮลี่เบอรี่แอดก็ว่ามันก็เท่ไปอีกแบบอะนะ จุดสังเกตที่ 7 หางที่หายไป จริงๆประเด็นเรื่องที่ท่านพิทยาหางกุดเนี่ยมันมีมานานมากแล้วครับ นานมากเลยทีเดียว แต่ในการที่ท่านเนี่ยเข้าเกม Cookie Run Kingdom มันทำให้ช่วงนี้เนี่ยกลับมามีการพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง ในเกม Cookie Run Sweet Escape Adventure มีเพชรของคุกกี้อัศวินที่มีชื่อว่า Dragon Tail หรือเจ้าหางมังกร ซึ่งเนื้อเรื่องของมันเนี่ยจะสรุปได้ว่าคุกกี้อัศวินได้แอบไปตัดหางมังกรตอนหลับ หางที่ถูกตัดนั้นก็ได้กลายมาเป็นเจ้าเพชรหางมังกร ต่อมาในเกม Cookie Run Oven Break เนื้อเรื่องนี้ก็มีการเอามาอ้างอิงถึงท่านพิทยาว่ามังกรตัวที่คุกกี้อัศวินไปตัดหาง แท้ที่จริงแล้วก็คือดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรนี่แหละ ต่อมาใน Cookie Run Kingdom โหมด World Exploration episode ที่ 12 ก็ได้มีตอนที่ท่านพิทยาเนี่ยแปลงร่างกลางราชวังโฮลี่เบอรี่ ก็มีบทสนทนาระหว่างคุกกี้อัศวินกับท่านด้วย ประมาณว่าคุกกี้อัศวินเนี่ยบอกเขานี่แหละ คือคนที่ตัดหางของท่าน แต่ท่านพิทยาก็แทบไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าตัวเองโดนตัดหาง ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องฮาๆในโลกคุกกี้ครับ ส่วนเจ้าเพชรหางมังกรเนี่ยมันมีชีวิตขึ้นมาได้ยังไงนั้น ก็ลองจินตนาการกันเอาเองแล้วกันครับ จุดสังเกตที่ 8 พลังมังกรที่หายไป ในตอนที่อยู่ที่พักกลางป่าเบอร์รี่ ท่านพิทยาได้มีการพูดคุยกับคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็คุยกันหลายเรื่องครับ แต่เรื่องหนึ่งที่แอดสนใจนั่นก็คือการที่พลังของท่านพิทยาถูกริดรอนลงไป จนไม่สามารถคงไว้ซึ่งร่างมังกรได้นาน จากเรื่องราวของภาคโอเว่นเบรกจะมีเนื้อเรื่องในส่วนนี้ ว่าเมื่อก่อนเผ่าพันธุ์มังกรก็อยู่ในยุคที่รุ่งเรืองสุดๆ กระทั่งการแยกตัวกันของหุบเขามังกรขนาดใหญ่กลายมาเป็นหมู่เกาะทรอปิคอลโซดา ส่งผลทำให้เหล่ามังกรที่ทรงพลังอำนาจติดอยู่ในร่างของคุกกี้ พอมาเป็นเรื่องราวของภาค Kingdom จากคำพูดของท่านพิทยาเราจะได้เห็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ท่านถูกริดรอนพลังลงไป นั่นก็คือการที่อยู่ห่างไกลจากหุบเขามังกร และการทำพันธสัญญาด้วยวัจนะมังกรกับคุกกี้เซลิลี่ ซึ่งในท้ายที่สุดท่านพิทยาก็ตกลงปลงใจที่จะเดินทางไปพร้อมกับคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ณใจกลางของภูเขาไฟที่สูงที่สุดแห่งหุบเขามังกร จุดสังเกตที่ 9 Dragon City เราเดินทางออกจากป่าเบอร์รี่ สู่เมืองที่เต็มไปด้วยมือปราบมังกร นักผจญภัย และนักล่ามอนสเตอร์ ใช่เลยครับ ที่นี่คือ Dragon City ถือว่าเป็น region ใหม่ล่าสุดใน Earthblade เลยก็ว่าได้ครับ จากคำบอกเล่าของตัวละครในเรื่องราวเมืองนี้ดูแลโดยเหล่าบรรดานักผจญภัย นักล่ามอนสเตอร์ และนักปราบมังกร ซึ่งก็เป็นแหล่งค้าขายที่มั่งคั่งเช่นกัน เพราะคุกกี้จากทั่วทุกสารทิศจะผ่านทางที่นี่ก่อนไปผจญภัยกันสำหรับที่ตั้งของ Dragon City นั้น สังเกตได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ ว่าอยู่ใกล้กับหุบเขามังกรทำให้ที่นี่เนี่ยเป็นเส้นทางสุดท้ายก่อนที่นักรบมากมายจะมุ่งหน้าสู่หุบเขามังกร ในส่วนของสถานที่และสถาปัตยกรรม แน่นอนว่าต้องสมชื่อ Dragon City ที่แปลว่าเมืองแห่งมังกร ที่นี่มีสถาปัตยกรรมที่สื่อถึงมังกร ถ้าหลังคาบ้านเรือนที่คล้ายกับเกล็ดของมังกรร่มติดกำแพงที่คล้ายกับปีกของมังกร กระดูกของมังกรมากมายที่เราจะได้พบที่นี่ เห็นจะๆก็คือกระดูกซี่โครงอันเบอเริ่มที่มองเห็นไกลสุดลูกหูลูกตา และหัวกะโหลกที่ห้อยอยู่ตามกำแพง ขนาดชื่อเมนูอาหารเนี่ยก็ยังเป็นชื่อของมังกรเลยครับ ถึงขั้นที่ท่านพิทยาต้องถามออกมาว่าเมนูสตูหัวมังกรเนี่ยมันทำมาจากหัวมังกรจริงๆหรือเปล่า แต่สิ่งที่ตราตรึงใจผู้คนมากที่สุดก็คือรูปปั้นกลางจัตุรัสที่มีลักษณะเป็นรูปปั้นมังกร ซึ่งกำลังคดงอกกไข่อยู่ แต่ไข่ใบนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่รูปปั้นแต่อย่างใด เพราะมันคือไข่ของมังกรจริงๆต่างหาก จุดสังเกตที่ 10 รูปปั้นแห่งการกำเนิด ณ จัตุรัสใจกลางเมืองมีรูปปั้นแห่งการกำเนิดอยู่ด้วย รูปปั้นนี้มีลักษณะเป็นมังกรที่คดงอตัวเพื่อกกไข่ใบหนึ่งเอาไว้ ซึ่งตอนท้ายของเรื่องราว Legend of the Red Dragon ไข่ใบนี้ก็เริ่มฟักตัว เผยให้เห็นดวงตาของมังกรข้างในสำหรับเจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยโผล่มาให้เห็นตั้งแต่ในวิดีโอ Cinematic Legend of the Red Dragon โผล่มาแวบๆ คู่กับคุกกี้รอยัลมาการีน แล้วก็ยังมาโผล่เต็มๆตัวในภาพ Loading Screen ของ Cookie Run Kingdom ในวันที่แอดกำลังทำคลิปนี้อยู่เนี่ย ตอนนี้เวลานี้ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อของน้องออกมาอย่างเป็นทางการครับ จึงได้เกิดเป็นทฤษฎีเรื่องชื่อต่างๆนานา แต่สำหรับเนื้อเรื่องแล้ว จากคำพูดของท่านพิทยาตอนที่เขาไปในดราก้อนซิตี้ ท่านบอกเอาไว้ว่าเมืองเมืองนี้มีพลังของมังกรโบราณหลงเหลืออยู่ และท่านก็หันไปที่รูปปั้นแห่งการกำเนิด ก่อนจะทักทายไข่ใบนั้น ฉะนั้นแล้วไม่ว่าเจ้าน้องตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวอะไร หรือมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับดราก้อนคุกกี้แก้วมังกร ขอให้รู้ไว้ว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆ ในการดำเนินเรื่องราวของเหล่ามังกร จุดสังเกตที่ 11 ชาวเมืองดราก้อนซิตี้ พอเข้ามาในดราก้อนซิตี้เนี่ยเนื้อเรื่องก็จะพาเราไปรู้จักกับตัวละครต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้ครับ ซึ่งจากเรื่องราวนั้นแอดมองว่าคุกกี้ในเมืองนี้แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆ นั่นก็คือชาวเมืองที่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว และชาวเมืองที่เป็นนักผจญภัย ซึ่งผ่านเข้ามาในเมืองนี้ ชาวเมืองที่เป็นนักผจญภัยก็ยังแบ่งได้ออกมาเป็นหลายกลุ่มเลยครับ เท่าที่สังเกตก็จะจำแนกได้ตามอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้นักผจญภัย คุกกี้นักหาสมบัติ คุกกี้นักดนตรีพเนจร คุกกี้นักล่ามอนสเตอร์ และอีกสารพัดสารเพที่มารวมกันที่เมืองแห่งนี้ แต่ถ้าจะพูดถึงอาชีพที่มีชื่อเสียง และเป็นกองกำลังหลักของเมืองเมืองนี้แล้ว นั่นก็คือนักปราบมังกร ที่นำโดยคุกกี้ท้าตาแตง ผู้เป็นหัวหน้าของทีมปราบมังกรแห่งดราก้อนซิตี้ จุดสังเกตที่ 12 ชนชาติแห่งดราก้อนซิตี้ อย่างที่กล่าวไปในข้อที่แล้วครับดราก้อนซิตี้เนี่ยมีประชากรคุกกี้อยู่อย่างหนาแน่น นั่นเป็นเพราะเป็นเมืองที่ดูแลโดยนักผจญภัย และมือปราบมังกรมาหลายชั่วอายุคุกกี้แล้ว เราจึงจะได้เห็นคุกกี้หลากหลายชนชาติอยู่ที่เมืองเมืองนี้ ถ้าถามแอดว่าน่าจะมีชนชาติอะไรบ้าง คือในเรื่องราวชื่อของคุกกี้แต่ละตัวเนี่ยไม่ได้มีการบอกรสชาติเอาไว้นะครับ ซึ่งหากอ้างอิงจากสีธีมหลักของเมือง และสิ่งของตกแต่งในธีมของเมืองนี้ ชาวเมืองดราก้อนซิตี้จะใช้คอนเซปต์ของ cinnamon เป็นหลัก และด้วยความที่อยู่ใกล้กับหุบเขามังกร จึงอาจจะมีคุกกี้ชนชาติพริกหรือมาล่าด้วย แต่ถ้าดูจากเรื่องราวเนี่ยในตอนที่กลุ่มตัวเอกเข้าไปอยู่ในที่พัก เราก็จะได้เห็นคุกกี้ผมสีดำสลับเทา ซึ่งแอดก็หวังให้เป็นคุกกี้จากอาณาจักรดาร์โกโก้ครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าดราก้อนซิตี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการเป็นเมืองศูนย์รวมนักผจญภัย ส่วนคุกกี้ชาวอาณาจักรดาร์โกโก้ก็ขึ้นชื่อเรื่องความทรหดอดทน และการเป็นนักรบอยู่แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่เราจะได้เห็นคุกกี้ชนชาตินี้มาตามล่ามังกรด้วย จุดสังเกตที่ 13 นักปราบมังกร หากจะให้พูดถึงกลุ่มคุกกี้ที่ตึงที่สุดในเนื้อเรื่องนี้ นั่นก็คือเหล่านักล่ามังกร หรือนักปราบมังกร Dragon Hunters หรือเหล่านักล่ามังกร พวกเขาหรือเธอคือกลุ่มของคุกกี้ที่ออกเดินทางตามล่ามังกร ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์มอนสเตอร์ประเภทหนึ่ง โดยจุดมุ่งหมายของการล่าก็มีอยู่ 2 เหตุผลหลักๆ นั่นก็คือการล่าเพื่อปกป้องชีวิตตัวเองหรือถิ่นอาศัย และการล่าเพื่อเอาชิ้นส่วนของมันไปขาย จากคำพูดของตัวละครในเรื่องราวเราจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมการล่ามังกรนี้มีมานานมากๆในสังคมของเหล่าคุกกี้ สังเกตจากคำพูดของดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรและก็คำพูดของคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ที่พูดกับคุกกี้ทาตาแตงว่าองค์เธอเจอกับหัวหน้าล่าสุดตอนที่หัวหน้าเป็นเด็กอยู่เลย แต่ถ้าถามว่ามันนานขนาดไหนมันก็นานพอๆจะเป็นตำนานเลยทีเดียว ทุกคนจำกันได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคุกกี้ผู้เป็นนักล่ามังกรเข้ามาในเกมแล้ว นั่นก็คือคุกกี้อัศวินซีลอนผู้นำแห่งกองกำลังอัศวินธงชาซึ่งเป็นคณะอัศวินที่ล้างบางเหล่ามังกรให้หายไปจากเอิร์ธเบลดเมื่อนานแสนนานมาแล้ว น่าเสียดายมากๆที่ในเรื่องราวนี้เนี่ยไม่มีการเชื่อมโยงไปหาท่านซีลอนได้เลย หรือไม่แน่ว่าจริงๆแล้วเนื้อเรื่อง part ที่2เนี่ยท่านซีลอนอาจจะโผล่มาช่วยทีมปราบมังกรก็เป็นได้ครับเพราะในปัจจุบันท่านซีลอนก็อยู่ที่พาเฟเดีย ถ้าคุกกี้น้ำลูกพรุนเนี่ยมาโผล่ดราก้อนซิตี้ได้ท่านซีลอนก็ต้องมาโผล่ได้จริงไหมล่ะครับอันนี้แอดหวังในใจลึกๆนะ จุดสังเกตที่ 14 นักขี่มังกร อีกหนึ่งเผ่าของ Dragon City ที่มีการพูดถึงกันเป็นตุเป็นตะนั่นก็คือ Dragon Riders หรือเผ่านักขี่มังกร ตัวละครที่อยู่ใน region นี้คือคุกกี้รอยัลมาการีนที่มาพร้อมกับไวเวิร์นบัตเตอร์ครีม จากคำบอกเล่าของคุกกี้ท้าตาแตงหัวหน้าได้อธิบายเอาไว้ในตอนประชุมทีมปราบมังกร เผ่านักขี่มังกรนั้นเกิดขึ้นจากการที่บรรพบุรุษต้องการดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากพวกมังกรจึงได้ขึ้นขี่หลังสัตว์ที่แสนอันตรายพวกนี้สร้างชื่อเสียงและความแข็งแกร่งพร้อมทักษะความสามารถที่เป็นเลิศ ส่วนในปัจจุบันนั้นคำพูดของคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ในตอนที่พบกับคุกกี้รอยัลมาการีนครั้งแรก นางได้พูดถึงเขาเอาไว้ด้วยความสงสัย สิ่งที่นางพูดทำให้เรารู้ว่าเหล่าบรรพบุรุษของเผ่านี้ได้ล้มหายตายจากกันไปทำให้คุกกี้รุ่นหลังๆเลือกที่จะจับไวเวิร์นมาขี่แทน สิ่งที่เหลือไว้คือตำนานและยศถาบรรดาศักดิ์อย่างที่เราเห็นคุกกี้รอยัลมาการีนโอ้อวดชาวเมืองดราก้อนซิตี้โดยเรียกเจ้าไวเวิร์นบัตเตอร์ครีมว่าเป็นดราก้อนบัตเตอร์ครีม ซึ่งทั้งสองเนี่ยเป็นสัตว์คนละชนิดกันครับ ข้อสังเกตที่ 15 มังกรและไวเวิร์น ถัดมาจากข้อที่แล้วเรากำลังพูดถึงสิ่งมีชีวิต2สายพันธุ์นั่นก็คือมังกรและไวเวิร์น สิ่งที่ทั้งสองเป็นและมีเหมือนกันนั่นก็คือทั้งสองต่างก็เป็นสัตว์ในตำนานหรือเทพนิยาย ซึ่งถูกนำมาตีความใน pop culture เหมือนกัน โดยสื่อต่างๆที่แสดงถึงมังกรมักจะกล่าวว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขามมีเขี้ยวปีกกรงเล็บและเกล็ดแบบสัตว์เลื้อยคลานสามารถพ่นลมหายใจแบบต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นไฟน้ำแข็งสายฟ้าหรือแม้กระทั่งสสารอย่างแสงหรือความมืด แต่ในส่วนของไวเวิร์นนั้นถูกแยกออกมาจากมังกรครับโดยข้อมูลของไวเวิร์นที่ระบุเอาไว้ในสื่อต่างๆก็แตกต่างกันไปครับ บางก็บอกว่าเหมือนมังกรแค่พ่นไฟไม่ได้เหมือนมังกรแต่แค่ตัวเล็กกว่าเหมือนมังกรแต่แค่มีสองขาหรือจะบอกว่าเหมือนมังกรแต่แค่ฉลาดน้อยกว่าก็มี แต่แม้ว่าในสื่อต่างๆไวเวิร์นจะเป็นเช่นไรก็จะกล่าวว่ามีหน้าตาที่คล้ายกับมังกรแต่อาจจะมีคุณสมบัติบางอย่างที่ดูด้อยกว่าหรือไม่เทียบเท่ามังกร ซึ่งในจักรวาลเกมคุกกี้รันตอนนี้ก็มีการพูดถึงเผ่าไวเวิร์นกันแล้ว นั่นก็คือไวเวิร์นบัตเตอร์ครีมและเหล่า monster ที่โผล่มาเป็นศัตรูในเกมอย่างเช่นพวกไวเวิร์นซินนามอน จุดสังเกตที่ 16 คุกกี้รอยัลมาการีน เมื่อกี้พูดถึงประเด็นของเจ้าไวเวิร์นบัตเตอร์ครีม ทีนี้เรามาพูดถึงเจ้าของของมันกันบ้างครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเจ้าของก็ไม่ถูกครับ เพราะพี่แกเนี่ยโดนน้องเก็บมาเลี้ยงอะนะ ปุ่มหลังของรอยัลมาการีนกล่าวว่าเขาเป็นทายาทรุ่นสุดท้ายของกลุ่ม Dragon Riders โดยจากเรื่องราวเขาได้เล่าให้กับคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ฟังว่าตอนที่เขายังเป็นเด็กเมื่อคุกกี้ในเผ่าอายุ 12 ปี พวกเขาจะต้องสู้กับไวเวิร์นเป็นเวลานานหลายวันหลายคืน แต่เมื่อรอยัลมาการีนได้ยินเสียงของไวเวิร์นพี่แกก็กลัวจนตัวสั่นก่อนจะสับเท้าคุกกี้หนีไวเวิร์น จนสุดท้ายเขาก็ได้พบกับเจ้าไวเวิร์นบัตเตอร์ครีมมันจึงได้เก็บเขามาอยู่ด้วยแล้วก็ได้กลายมาเป็นคู่หูกันในปัจจุบัน ข้อสังเกตที่ 17 ชื่อของคุกกี้รอยัลมาการีน สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับชื่อของคุกกี้รอยัลมาการีนนั่นก็คือมันเป็นการพูดถึงเนย2แบบครับ เพราะเจ้าไวเวิร์นบัตเตอร์ครีมเนี่ยมันก็อ้างอิงคอนเซปต์มาจาก butter หรือเนยนั่นเอง แต่สำหรับคำว่ามาการีนมันก็คือเนยเทียม อธิบายคร่าวๆก่อนครับว่ามาการีนเนี่ยเป็นอาหารแปรรูปซึ่งทำมาจากน้ำมันพืชครับ โดยมันถูกออกแบบมาให้มีลักษณะคล้ายกับเนย แต่มีไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัว ด้วยคุณลักษณะดังกล่าวนี้ ในบางครั้งบางทีเราก็สามารถใช้มาการีนทำอาหารแทนการใช้เนยได้ครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการออกแบบคุกกี้รอยัลมาการีนขึ้นมา จึงเป็นการเล่นกับคอนเซปต์ที่ว่าตัวของคุกกี้เนี่ยเป็นเนยเทียม ส่วนไวเวิร์นเนี่ยเป็นเนยแท้ แต่สิ่งที่น่าสนใจในชื่อก็ยังไม่หมดแค่นี้ครับ แต่สังเกตไหมครับว่าทางเกมเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ชื่อคุกกี้มาการีน แต่ใช้คำว่ารอยัลมาการีน หากพูดถึงคุกกี้ที่มีคำว่ารอยัลนำหน้า คุกกี้ในจักรวาลเกมคุกกี้รันกว่า 500 ตัวนี้มีอยู่ 1 ตัวครับ นั่นก็คือคุกกี้รอยัลเบอร์รี่ ซึ่งไอ้เจ้าคำว่ารอยัลเนี่ยมันมีความหมายสื่อถึงของหลวง หรือพวกราชวงศ์ครับ การที่คุกกี้รอยัลมาการีนจะมีชื่อนำหน้าด้วยคำว่ารอยัลก็น่าจะพอให้เราทราบว่าในเผ่าดราก้อนไรเดอร์สมีการปกครองระบอบกษัตริย์เหมือนกับอาณาจักรใหญ่ๆในเอิร์ธเบสอย่างเช่นอาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่ครับ จุดสังเกตที่ 18 มังกรแดงในตำนาน เรามาพูดถึงวายร้ายหลักของเรื่องราวนี้ครับ นั่นก็คือเจ้ามังกรแดงในตำนาน หรือที่แอดเรียกมันว่ามังกรเกย์นะ ที่มาของไอ้เจ้ามังกรก๊อปตัวนี้จากการสันนิษฐานของตัวท่านพิทยาเอง มันน่าจะเกิดมาจากพลังเวทมนต์แห่งชีวิตบ่อกำเนิดของเหล่ามังกร ทั้งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุกกี้เซลิลี่ได้ทำพันธสัญญากับท่านพิทยาเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว พอนางได้กลายมาเป็นคุกกี้แม่มดแห่งความมืด นางก็น่าจะใส่พลังเวทมนต์แห่งความมืดลงไปด้วย สังเกตจากความก้าวร้าวและความเป็นอันตรายของมัน แต่ดูเหมือนว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เพราะจากคำบอกเล่าของพวกคุกกี้ในที่พักกลางป่าเบอร์รี่ เจ้ามังกรเก๊ตัวนี้มันบินขึ้นมาจากภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดของภูเขามังกร ซึ่งที่แห่งนั้นเนี่ยเป็นรังของดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรพอดีครับ จึงสามารถสันนิษฐานได้เบื้องต้นว่าส่วนผสมลับในการสร้างมังกรเก๊ตัวนี้ นั่นก็คือพลังของดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรเองนี่แหละครับ จุดสังเกตที่ 19 มุ่งสู่หุบเขามังกร สิ่งที่แอดไม่เข้าใจแต่อีกใจหนึ่งก็เข้าใจเนี่ยมันก็คือมารวมอยู่ในข้อนี้แหละครับ คือในเรื่องราวนี้เนี่ยเจ้ามังกรเก๊ได้บุกมาจู่โจมเมืองดราก้อนซิตี้ในตอนกลางคืนที่คุกกี้ทุกตัวหลับไหล แต่ในท้ายที่สุดเมื่อมันเผาเมืองจนหนำใจแล้ว มันก็บินกลับไปแบบดื้อๆซึ่งเหล่าคุกกี้นักปราบมังกรก็ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเมืองของพวกเขาเอาไว้ สิ่งที่สะกิดใจแอดก็คือแทนที่มังกรเก๊เนี่ยจะเผาเมืองให้วอดวายตายดับกันไปหมดเลยทีเดียวทำไมพี่แกจึงตัดสินใจจะบินกลับ โอเค ตรงนี้แอดเข้าใจนะครับว่ามันเป็นการบินกลับเพื่อที่ว่าจะได้มีเนื้อเรื่อง part ที่ 2 ต่อนะ แต่หากว่าด้วยเรื่องพล็อตของหนังแฟนตาซีที่มีอยู่เต็มหัวแอดไปหมดเลยเนี่ย ดูยังไงนี่มันก็คือการล่อไปสู้ชัดๆ อารมณ์แบบว่าเรื่องราวจะแสดงให้เราเห็นในภายหลัง ว่าทำไมถึงต้องไปสู้กันที่หุบเขามังกรอะไรแบบนี้ ซึ่งไอการที่ตัวร้ายนัดพวกตัวเอกไปเจอกันในจักรวาลคุกกี้รันก็มีเหมือนกันครับ นั่นก็คือคุกกี้ที่คุณก็รู้ว่าใครที่ในเรื่องราวของแคลมรีพับลิกเจ๊แกก็ประกาศไปยังผู้โดยสารในเอิร์ธเบลดว่าแล้วเจอกันที่ทวีปบีจิสหรือจะเป็น The Legend of the Red Gloom Sea คุกกี้แบล็คเพิร์ลตามกัปตันคาเวียออกมาไม่ได้ นางก็เลยบอกเอาไว้ว่าอย่าเข้ามาในทะเลนี้อีก คือถ้าเนื้อเรื่องมา way นี้เนี่ยแอดเชื่อว่าการไปที่หุบเขามังกรของทีมปราบมังกร มันคงไม่มีเพียงแค่การต่อสู้กับมังกรแดง แต่อาจจะมีเนื้อเรื่องที่มันดูส่งผลต่ออนาคตของเนื้อเรื่องหลักมากกว่านี้ครับ และข้อสังเกตสุดท้าย ข้อสังเกตที่ 20 หุบเขามังกรสำหรับข้อสังเกตสุดท้ายในวิดีโอนี้จะเรียกว่าเป็นข้อสังเกตก็คงจะไม่ถูกซะทีเดียวครับ เรียกว่าเป็นการตั้งคำถามมากกว่าด้วยซ้ำเนื้อเรื่องตอนจบของ Legend of the Red Dragon คือการที่ทีมปราบมังกรชุดใหม่ที่ประกอบไปด้วยคุกกี้โฮลี่เบอรี่ดราก้อนคุกกี้แก้วมังกร คุกกี้ทาตาแตง คุกกี้รอยัลมาการีน และไวเวิร์นบัตเตอร์ครีม โดยมีจุดมุ่งหมายคือรังของท่านพิทยา ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในหุบเขามังกร สิ่งที่มันน่าคิดจริงๆ ก็คือ กว่าจะเดินทางถึงรังของท่านพิทยาจะต้องผ่านอะไรบ้าง แต่ละเส้นทางที่ผ่านเรื่องราวจะดำเนินอย่างไร เพราะสำหรับภูเขามังกรเนี่ยถือว่าเป็น region ที่เก่าแก่มากๆในจักรวาลเกมคุกกี้รัน ด้วยการที่มันมีอยู่มาตั้งแต่คุกกี้รันสวีทเอสเคปแอดเวนเจอร์จนมาถึงคุกกี้รันคิงดอม มันจึงเป็นสถานที่ที่มีเนื้อเรื่องรองรับเยอะมากๆ และสามารถเอาพล็อตต่างๆ มาเล่นได้ด้วย เราอาจจะได้เห็นภูมิประเทศมากมายที่แสนอันตราย เราอาจจะได้เห็นกับประวัติศาสตร์ที่มากขึ้น นี่ยังไม่รวมเรื่องที่ว่าหุบเขามังกรเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยหรือมีความเกี่ยวข้องกับคุกกี้อีกเป็นโหล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวตนระดับตำนานคุกกี้ที่เป็น iconic ประจำ region ของหุบเขามังกร อย่างคุกกี้ภูตอัคคี ทั้งนี้เราก็ต้องรอดูการอัปเดตถัดไปที่จะมาถึงในเร็วๆนี้ ว่าทางเกมจะนำวัตถุดิบทางเนื้อเรื่องอะไรในหุบเขามังกร มาเสิร์ฟให้กับคนอ่านเนื้อเรื่องและชาวเกมอย่างเรา และทั้งหมดในวิดีโอนี้คือ 20 สิ่งที่น่าสนใจจากเรื่องราว Legend of the Red Dragon อย่างที่บอกไปในต้นคลิปครับว่าจริงๆมันมีอีกหลายเรื่องเลยครับที่ควรจะพูดถึง หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่คนดูสนใจนอกเหนือจากแอด เอาเป็นว่าถ้าใครคันไม้คันมืออยากพิมพ์เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ พยายามอย่าสแปมคอมเมนต์นะครับเพราะแอดขี้เกียจมาแบนทีละคน เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องคุกกี้รันเหมือนกับคุณอินเดียคุกกี้รันจึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ